เอา
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอท่าบริหารกล้ามเนื้อโดยใช้BOSU BALL ค่ะ
ครับท่าแรกนะครับ Mountain Climbing ครับ วิธีทำคือคว่ำ BOSU BALL ลงนะครับ ให้ด้านบนเป็นด้านเรียบนะครับ หลังจากนั้นใช้มือทั้งสองข้างนะครับ จับขอบของ BOSU BALL นะครับ ยืดลำตัวและขาให้ตรงนะครับ โดยใช้ปลายเท้านะครับ ยันพื้นไว้ครับ หลังจากนั้นนะครับก้าวเท้าซ้าย ไปข้างหน้าสลับกับก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าครับทำเหมือนเป็นการวิ่งเร็วนะครับ ทำท่านี้นะครับทำซ้ำจนครบ1 นาทีครับ ไปดูท่ากันเลย อันดับแรกนะครับเราก็จะคว่ำ BOSU BALL ลงนะครับ คว่ำแล้วจับแล้วเอามือทั้งสองนะครับ จับไว้อย่างนี้ครับผมแล้วหลังจากนั้นยืดลำตัวตรงนะครับ ใช้ปลายเท้านะครับ ประคองไว้ครับ หลังจากนั้นก้าวเท้า ซ้ายไปข้างหน้าสลับกับก้าวเท้าขวานะครับ อย่างนี้ครับ ทำเร็วๆทำเหมือนวิ่งเร็วครับ อย่างนี้ครับทำซ้ำจนครบ1 นาทีครับผม
ค่ะท่าต่อไปนะคะก็คือท่า BOSU BALL squat นะคะท่านี้จะเริ่มจากการหงาย BOSU BALL ด้านนิ่มขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นให้ผู้เล่นยืนขึ้นไปบน BOSU BALL ยืนตรงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นให้ยื่นแขนออกมาข้างหน้าทั้งสองข้างค่ะ และทำการงอเข่า 90 องศาขึ้นลงไปมาค่ะ และทำซ้ำจนครบ 15 นาทีค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือให้ผู้เล่นขึ้นไปยืนบน BOSU BALL ค่ะ ให้ทรงตัวให้อยู่ หลังจากนั้นทำการยืดมือออกมาข้างหน้าสองข้างค่ะ และทำการงอเข่าลง 90 องศา ทำขึ้นลงไปมาเรื่อยๆค่ะ ทำท่านี้จนภายใน 15 นาทีนะคะ แต่ระหว่าง 15 นาทีนี้เราสามารถหยุดพักได้ค่ะ แต่ว่าไม่ควรเกิน 1 นาทีค่ะ
ครับสำหรับท่าต่อไปนะครับ จะเป็น BOSU BALL บริหารกล้ามเนื้อโดยใช้ท่าคุกเข่านะครับสำหรับท่านี้นะครับจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว กล้ามเนื้อสะโพก กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เราจะทำทั้งหมด 10 ถึง 12 ครั้งต่อ 1 เซตนะครับเราจะทำทั้งหมด 1-2 เซตครับผม ครับเรามาเริ่มทำท่ากันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็นั่งคุกเข่า บน BOSU BALL นะครับ โดยเท้าทั้งสองข้างจะไม่แตะพื้นนะครับ เวลาเราเริ่มทำครับ ครับ เราจะทำทั้งหมด 12 ครั้งนะครับ ต่อ 1 เซต
ครับท่าต่อไปคือท่า BOSU side squat นะครับ คือหลักการเหมือนท่า squat นะครับ คือ ใช้ขาทางด้านซ้ายนะครับ เหยียดตึงแล้วก็ ขาทางด้านขวานะครับ ย่อลงไปนะครับทำ10 ครั้งต่อ1เซตครับ สลับซ้ายขวาครับผม โอเคนะครับ เราจะมาสาธิตการทำกันนะครับ ขาข้างซ้ายนะครับเหยียบ BOSU BALL นะครับ ขาตึงนะครับผมแล้วก็ ทางด้านขวานะครับ เตรียม ย่อนะครับทำ10 ครั้งนะครับ ต่อ1เซตครับ10ครับ ต่อไปเป็นทางด้าน ซ้ายนะครับผม
ครับสำหรับท่าถัดไปนะครับ BOSU BALL down under นะครับ ท่านี้เราจะคว่ำ BOSU BALL ลง แล้วเอาด้านเรียบขึ้นข้างบนนะครับ จากนั้นให้ผู้เล่นนอนคว่ำ แล้วทำท่ายึดพื้นจำนวน 3 ครั้ง จากนั้นให้ผู้เล่นยืนขึ้น แล้วยก BOSU BALL นะครับ ขึ้นลง จำนวน 3 ครั้ง ให้อยู่บริเวณอกนะครับ จากนั้นให้ผู้เล่นเหวี่ยง BOSU BALL ซ้ายขวาสลับกันเป็นจำนวน2ครั้ง จากนั้นให้ทำท่าซ้ำกับท่าต่างๆนะครับ3เซตนะครับ ครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ วาง BOSU BALL ลงนะครับให้ด้านเรียบนะครับอยู่ด้านบนแล้วเราทำการยิบพื้น3ครั้งนะครับ 1 2 3จากนั้นยืนขึ้นนะครับ ยก BOSU BALL ขึ้นนะครับ ให้อยู่บริเวณอกนะครับ จากนั้นให้เหวี่ยงซ้ายขวา2ครั้ง จากนั้นเราจะทำการกลับไปทำท่าวิดพื้นเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมซ้ำไปนะครับจนครบ3เซตนะครับ
ครับท่าต่อไปนะครับ BOSU BALL one leg break นะครับคือ วาง BOSU BALL ลงนะครับแล้วก็ ให้ด้านนิ่มนะครับอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ผู้เล่นนะครับนอนหงายครับ ครับแขนทั้งสองข้างนะครับวางลงกับพื้นนะครับแล้วก็ ขาด้านซ้ายยกขึ้นครับ ส่วนด้านขวาก็ วางประมาณนี้นะครับ ครับ ครับจะทำแบบนี้ประมาณ15 นาทีนะครับ
ค่ะสำหรับท่าสุดท้ายนะคะ จะมีอุปกรณ์เสริมก็คือเชือกนะคะ ไว้รัดตรงข้าง BOSU BALL นะคะ ซึ่งท่านี้นะคะจะเป็นการบริหารกล้ามแขนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรา มาดูวิธีการทำเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราต่อด้านข้างของ
ไม่ต้องกลัวหนูสิ
BOSU BALL แล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ โดยท่าของเรานะคะ เราจะไปยืนอยู่บน BOSU BALL ทั้งสองข้างนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำท่า อย่างนี้ค่ะ เราจะทำประมาณ 15 ครั้งนะคะ 3 เซตค่ะ 3 15 ค่ะทำอย่างนี้นะคะอีก 3 เซตค่ะ เซตละ 15 ครั้งค่ะ